สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลุงก็จะวางแบบนะคะ นี่นะคะ
ใครลงก่อนลงก่อนไม่รู้เรื่องคุณยังยังยังไม่กล้าลงว่ะ
มาครีมตัด
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเอง
เอาครีมมาตัดนี่หน่อยครีม
ครีมมาตัดนี่ก่อน
หนูเอาเคมาไหมหนู
ป้าป้าเอาครีมหน่อยข้างในกล่อง
ครีมที่พี่
หนึ่งกล่องไว้ข้างหลังวะ
โน่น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 ปากมัน
ปล่อยไม่ตลกใครตลกแอบใจกับเจ้ามืด
เดี๋ยวบอกก่อน
ผมเด้อ
หน้านิ่งๆจับไว้กระดานแล้ว
กราบเลย
หน้านิ่งๆนั่งกราบเลยโอ้โห
ไม่เลยแหละ
มันไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะครับ
ไอ้มืดไอ้มืดไอ้มืดอะเบาๆสวัสดีครับ
นาเนี่ยนี่อย่าว่านาเนี่ยนากว่า
ไอ้มืดคุกเข่าเลย
อันนี้มันสี่มิล
ไปเท่าไหร่อายไปแล้ว
คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลด้วยนะจ๊ะ
เบิร์ดเบิร์ดแล้ว
ไอ้สมอนเจ้าเจ้าจะชอบเหรอ
เออเพราะว่าลูกไม่เคยถ่าย <coughs> มาไม่เคยคุยแบบนี้ด้วยก็เลยดีใจ
พ่อพ่อแป้งเราก็ออกการกันนะเมื่อกี้เนี่ย พอวางสายแล้วบอกคอนเทนต์
แล้ว
ไอ้กระดูนยืนอยู่ตรงนู้น
พอวางสายแล้วบอกคอนเทนต์
แม่บันนี้บ่ได้ดิ
ก็เรียกแม่ก็ดีละตัว
แม่ลูกสาวก็บอกให้คุยน้ำแม่
เอาให้คุยอยู่ตัว
อย่าอย่า
บ่ได้ดิ
อย่าชูกำลังของเรา
เป็นหยัง
นั่นมันภาพมันบ่ตกมันบ่ตั้ง
มีหยังก็มีแต่โอสตอรี่อะไรเฮ็ดให้นะ
แม่ บอกลูกสาวโทรมาดูดูเขาจะได้มีแห้งเฮ็ดงานกัน
เวลาเขาเฮ็ดเบียกเขาบ่ค่อยมีเวลาโทร เขาเป็นนั่นน่ะ เขาทำงาน
แม่แม่แม่หมอนแม่หมอนได้แล้วครับแม่หมอน
อุ๊ยขอบคุณมากเลยลูกอุ๊ยทำไมเก่งจัง จะอัพคลิปได้มาที่นี่
ตาก่อนนะเจ้าอะไร
อยากได้อยากได้ลูกสาวเขาต้องไปชิดแม่เขาหน่อยนะ
มันโหลดแล้วใช่ไหมนี่ มันโหลดอยู่หรือว่าไง ต้องต้อง
รอมันโหลดครับ
อ๋อต้องวิ่งหานี่ไหม
ต่อเรื่องที่ได้นะล้มแล้วเนี่ยเจอ
ฝากในเด้อขนาด
ข้างหน้าเรามาต่อกัน
นี่ฝากให้แม่สิเลยไปอัดข้าวเดียว ฝากกล่องในเด้อ
มันทั้งนอกเสียบทั้งในแม่นิสัยมันนะ อันนี้มันจะหาเล็กไปเสียบจนเถื่อเลยนี่
มีสองอันแล้วเขาต่ออีกอันนึง
แม่บึงแต่ละเถื่อนไหม
เออโดนแล้ว มันเข้าตาเข้าตา
ขัดใจตลอด
จะล็อก เข้าตาไปเข้าตา
เมื่อมือเหรอเจอ
เออไม่เปลี่ยนเกงแล้วไหม
มันย่านเล่นปูนไม่ให้แต่ละดึกมึงเอาอันนี้เคลียร์ปูนเนี่ยมันลงเด้อมัน ไอ้พวกย่านถือปูนทั้งหลายแหล่โดนปูนทั้งเบิดสุดหล่อๆ
เออเปลี่ยนกางเกงเลยเตอ
บูดเอามาแล้วบอกบูดอ่ะ รถมาเลยได้เขาโหลดพัฒนาเลยได้ไหมรัดคิวให้ได้เนี่ย ถ้ากลัวมันดึกแบบเมื่อคืนเมื่อคืนก็อยู่กับพี่ชายตั้งแต่สี่
เดี๋ยวเดินไปเอาบ้าน
ไม่ บูดเราอยู่ที่ลานอ่ะ จะเอามาไหนไป เดี๋ยวกินกันไปที่ไม่ได้ ปลาปูน ไปยอยไปเอามาไป อะไรหลุดยิงเยอะ
อย่าให้ลูกได้เฮ็ด คีมกับว่าใส่ งัดเอาอย่างเดียวเลย
นี่ของแท้
โอ้มาลงแจก
มาอีกอันนึง มาอีก
ว่าเมื่อแล้ว
ดูดูไปก็ เหมือนส่องกระจกดูเงาตัวเองนะผมนะ หน้าเหมือนกันมาก
เฮ้ยผมลิขิต
นี่
หาเรื่องลง
กำลังตั้งกล้องอยู่มา เมื่อกี้ทำคลิปอยู่
เอาแล้ว
ว่ายังไง หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนผมครับ
ใครหน้าเหมือน
คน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 ในคนในวิดีโอคอลเมื่อกี้ครับ
ฮะ หน้าเหมือนกันไหมบอก
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เอาเลยเอาเบิร์ดแล้วบอก
นั่งดีๆได้นั่งดีๆ
เอาตัวนี้มาตัวนี้มา
ได้ยินบอก
ครับ
บอกดีๆนั่งให้ดีระวังเล็กแข้งหำ
โอ้ ศูนย์พันนี้
โอ้พากันลีลาหมดเลยไปวันนี้วันนี้ ศูนย์พันนี้
เสื้อออกเลยพี่เว้ย
เอาไปให้แล้วยาวไปนี่คุณลุง
ครับ
ลืมลูกลืมเมีย
ไปเมื่อกี้นี่นะครับ เออละปาดแยกแยกแล้วก็แง่เข้าไปนะครับมัดแง่แม่นบอก
จ้า
โอ้เนาะเก่านี่ ย่องให้สลอดเดี๋ยวนี้ย่องให้สลอดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาดึงออกไปเลยแม่
เออก็เบิ่งจังหวะจังหวะน้ำมันสิหนีมือเนาะ
ประเด็นกินปลายมันน่ะมองมันคมน่ะมันกินปักเขียนปักขาวนั่นน่ะ
เยอะเลยโอ้ย
เดี๋ยวไปเด้อ ก็จะไปหาลุงกูเลย
บอกเรื่องกระยานเหรอ
นั่นมันหนาเจ้ามันบอ
โอ้ยคุณลุงจะปล่อยกันแล้วกัน ความ ความเอ้ย
แตนออกมาแตน
ป้าคุณนะ
โอ้ แต่วิดีโอคอลเนี่ยความเล็กเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
แล้ว
ดูตัดดูตัด โอ้ย
เอาแล้วเมื่อกี้เหลือไหมน่ะ
เหลือครับ
เหลือมาใส่หน้าก่อน
เดี๋ยวนี้
อย่าเพิ่งเอาสอดเข้าไปดิ มันจะไม่ถึงอันนี้น่ะ
ครับ
เอามาแล้วครับ เอาเซ็ตคนแล้วจะโพสต์ด่ามา นี่
ดึงไปมันตรงช่องน่ะ เราจะตัดให้ครีมตัดเห็นไหมเนี่ยมันเผื่อไหมเนี่ย จะเผื่อทำไม
โอ้ข้ามมาเลยให้ลุงใส่คู่นี้ก็ได้ ได้ก็ได้
คู่ของก้อยไง
นี่ไง
ใส่ครับ
แม่นบอก
อ๋อก็อยู่ที่ลานน่ะแหละอยู่ไหนอ่ะ มันต้องตัดนะโอ้ไม่ได้พับเดี๋ยวจะแย่เขาข้างใน
เราก่อน
เอากีมา
ตั้งไว้เนี้ยจุดจอก็ได้ เร็วๆตัด
จ้ากำลังเดินทาง ไม่เสียมันก็ดี
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตัดนั่น แล้วก็ตัดนั่น
ไอ้ตัวนี้ภาพเข้าไปแล้ว
ตัดนี้ตัดนี้ มีตัวนี้ไปเลย
มันตัดอ้าว อ๋อคือตัดไก่เฮ้
แง่ก็ไปเลยวะมึงมึงมันทับอยู่มึงแง่ก็ไปไม่หรอ
อุ้ย
บอกว่าจะแง่ไว้
เออ
อ่านะครับ ช่องคลิปช่องช่องแม่หมอนนะครับ ฝากอยู่ตรงนี้นะครับแม่หมอนนะ
แค่กินมาได้นี่เขากินนี่นะ
ไปหาบูธก่อนพี่น้องบูธบูธ
กาแฟผู้ใดนี่
นี่แก้วข้างใน
เมาได้ของลุงพันแล้วแก้วไม่น่ะเขาซื้อไว้ให้นะ
โอ้ครับครับครับตกคนหลายครับ
กาแฟลุงพันน่ะเตียบหลอดไว้
โอ้กาแฟค่อย
เฮ้ยของ
เมื่อของหนูอันนู้นอยู่ข้างลุง ไปกันเที่ยวค่ะพี่ดีก็เรียบร้อยแล้วนะ
ถูกลงว่าผีลูกไปเอา
ฮะ นี่เราพร้อมไปแล้วค่ะ เรามีนัดค่ะเย็นนี้มีนัดจริงอ่ะ
จะขวด
ฮะ
จะขวด
ไปเปล่า ก็จะไปเกี่ยวนี่ไปไหน ไปเกี่ยวจะไปเปล่าไปใช้ไปเปล่า
อ่านะครับ ช่องยายสมรขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อสวัสดีครับ